สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเหรียญพรหมบุตร เหรียญพรหมบุตรจัดว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่น เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา หน้าทองคำ ลงยามีด้วยกัน 3 สี สำหรับพื้นนะ มีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ส่วนคอจะมีสีแตกต่างกันออกไป รวมเฉลี่ยแล้วสร้างน่าจะประมาณ 200 เหรียญนะครับ ดูครับ เหรียญสวยงามนะครับ เหรียญพรหมบุตรเป็นเหรียญเอกลักษณ์ประจำสำนัก ใครได้เห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เพราะเหรียญนี้ได้เขียนชื่อว่า พรหมบุตร สวยนะครับ ไว้ด้านหลังของเหรียญแปลว่าบุตรแห่งพรหม พระผู้มีเมตตานั่นเอง ก็คือองค์หลวงปู่ครับ องค์นี้สวยนะครับ ลงยา องค์นี้ขอบเหรียญจะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นหลัง ด้านหลังจะเป็นยันต์เทพนางจันทร์นะครับ นี่เทพนางจันทร์ สำหรับเทพนางจันทร์หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ สร้างพุทธาภิเษกขึ้นตามศาสตร์วิชา มีอานุภาพด้านโชคลาภ ค้าขาย มหานิยมโชคลาภ คนรักเมตตา เป็นยอดหัวใจของคนทั้งหลาย อธิษฐานอะไรก็บังเกิดนะครับ อันนี้เลข 86 เลข 86 ต่อโคดนเมติครับ อันนี้สวย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมครับ อันนี้สวยมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม จากพจน์ วัดอินทร์